ก็หลุดเนาะค่ะก็ยอมรับกับเอฟ
แม่นยอมรับว่าหลุด
ซีก่อนว่าหลุด แต่ว่างวดนี้ฝันดีแฮง
อะไรผีเอาไป
ฝันดี
ฝันคักแฮงงวดนี้เลย
ผีเหมาก๋วยเตี๋ยวเหมาไป
โอ
เอ
ขายของอ้ยู่เมืองผีสองคืนซ้อนพู้นแหล้ว
อ
ครับ
นั่น
ว่าแม่นสิบ่ได้กลับมา
เนาะ
ก็ยังว่านั่น อั่น ไปขาย ขายก๋วยเตี๋ยวขายอยู่เบิดคืน บ่เคยฝันแบบนี้จักเที่ย
ครับ
อืมเลยอยากเว้าสู่ฟัง
นั่นล่ะ เลยอยากเว้าสู่ฟังอีก
ฝันฝันฝันคักโพดเนาะ
ฝันคักโพด แล้วก็มาฝันมื้อคืน มื้อคืนวานนี้ฝันว่าได้ถือถุงเงินนั่น
อืม
แต่ว่าหลายถุง
อืม
อืม
สิเอาไปธนาคารว่าซั้น
อืมทรงฝันดี้
โอ
เออบอกพร้อมเดะว่าเอาไปธนาคารใดหั้นนะ
เดะล่ะ
ครับ
<laughs> หอบถุงเงินนั่น
อ๋อ
บ่แม่น
น่ะหอบ
ครับผม
สิไปออกธนาคารซะบ่
เออ ในมือนี่เขียนแผ่นกระดาษ
เออ
แผ่นสีขาว แล้วก็มีสายสิญจน์ยุ่มหนึ่งให้กำไปนำว่าซั้น มึงอย่าปล่อยอันนี้เป็นเด็ดขาดว่าซั้น
อืม
ให้
ว่า
ให้เอาเงินไปฝากธนาคาร
แม่น เอาเงินไปฝากธนาคาร
ระวังเลขธนาคารออกเด้อพี่น้อง
เออระวังธนาคาร
นั่นล่ะ
บาดนี้
ดิครับ
แต่ว่าหากไปบ่ฮอดธนาคารจักเที่ยไปจั่งใดก็บ่ฮอด
อ้าว
ที่แรกก็ย่างไปเป็นหน้าตลาดอยู่เดะ
อืม เออ
ค่ะ
แต่ว่าผัดย่างไปย่างมาผัดไปตกป่าแหม
เออ
อืม
ตกป่าผัดเป็นต้นไม้ต้นไทรเก่าสมัยแต่กี้ต้นใหญ่ใหญ่
ครับ
เจ้าของผัดมีผู้ชายร้องมาบอกหั้นน่ะว่า เอ้า ระวังเด้อว่าซั้นว่าต้นไม้มันแฮ่งผุว่าซั้นว่า
อืม
ต้นไม้มันแฮ่งผุแฮ่งนั่นอยู่ บัดเหลียวไป โอ๊ย ไม้มันผุผากออก เหลียวลงไป เอ้า รากไม้อิหยังคือบ่ถึงดินว่าซั้น
ครับผม
คือจั่งเราขึ้นอยู่ต้นไม้สูงสูงอะเหลียวลงทางใต้นั่นแหม
อืม
เออๆ
ทั้งที่เราย่างสิไปธนาคารนั่นน่ะ
ครับ
อืม
ก็เลยว่า เอ้า เมื่อกี้มันเป็นถนนอยู่นะ บัดนี้มันคือมาเป็นป่าว่าซั้น
อืม
หอบน่ะมีแต่ถุงเงินเดะ ถุงผ้ารูดปากแต่กี้แหม
ครับผม อืม
เพิ่นใส่ให้น่ะห้าถุงหกถุงให้เอาไปธนาคารเด้อว่าซั้น
อืม
แต่ว่าไปบ่ฮอดธนาคารจักเทื่อ
อืม เสี่ยงเลขบ่ค่ะ หรือว่า
ฮะเสี่ยงเลขหั้นแหล้ว
โอ้ เลยฝันแบบนี้
เลยฝันแบบนี้
ฝันดีอยู่เดะล่ะ
อั่น ซื้อแล้วเดะจั่งไปเสี่ยงนี่
ซื้อตัวใดหั้นคือฝันดี
เออ
ฮ้วย ซื้ออายุเจ้าของ
อายุเท่าใดคะ
อายุสี่สิบสาม สิใส่สี่สิบสี่
อืม
แต่ว่าสี่สิบสี่มันออกไปแล้ว จั่งใดมันก็ต้องเป็นสี่สิบสามบ่
บ่หั้นก็บ่ฝันแหน่เนาะสี่สิบสี่เนาะ ว่าหั้นก็ได้
ฝันอยู่นั่นเด้ บัดนี้บ่ได้ใส่อายุเจ้าของหั้นเดะ
แม่นบ่
โอ
เออ ฝั
้
อืม
นไอ้ อั่น อั่น งวดว่างหั้นน่ะเดะ ฝันนั่นน่ะ แต่ว่าบ่ได้ใส่อายุเจ้าของ
เออ ลืมใส่อายุเจ้าของ
ลืมใส่ใส่ตัวอย่างหั้นแหม
ครับ
อืม
นั่นล่ะ บัดนี้ก็ ฝันคืนแรกก็ว่าผีมาเหมาก๋วยเตี๋ยวไป ฝันคืนสองก็ว่าได้ไปขายของอยู่หม้องเก่าตลาดเก่า อั่น อ้ายเจ้าของอั่น
อืม
ไอ้ อั่น ผู้มา อั่น นั่นคืนแรกหั้นน่ะ
อืม
หั้นล่ะ ฟ้าวเก็บของออกเด้อว่าซั้น
อืม
ตลาดแลงเขาสิมาตลาดเช้ามันวายแล้ว มันสิบ่ทันฟ้าวขนออกว่าซั้นว่า
อืม
ครับ
อืม
ก็เลยฟ้าว คันเพิ่นบ่จั่งซั้นก็คือสิบ่ได้ออกมา
อื
คิดว่าหั้นนะ
อืมก็ซั้นไปเลย
ม
เออ บ่ไป
<laughs>
ไปเลยบ่หั้นล่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนนี้ฝันล่าสุดว่า
Yeah.
เอาเงินไปฝากธนาคาร
แม่นหอบถุงเงินไปซื้อซื้อ
อืม
เอา อั่น เจ้าของได้ อั่น ลอตเตอรี่สี่สามเนี่ย สี่สามเนี่ย
ฮะได้ตัวไหนครับ?
สี่สาม
สี่สามเนี่ย
สี่สาม อื
ค่ะ
อ
จะสั่ง
ม
ืม
สี่สามนี่มานั่นเกือบยี่สิบใบเนี่ย ก็เลยเสี่ยงเลย
ครับ อา
สี่สามเนี่ย
อืม
ครับ
ก็เลยเสี่ยง
เสี่ยงสี่สาม
อืม
สี่สามซื้อมาแล้วนี่ก็เลยเสี่ยง เพราะว่าเจ๊ดำสิ
บ่แม่นมัน
บ่ บ่เสี่ยงเลขจักเที่ย
เข้าแล้วบ่ ฝันว่าได้หอบเงินอยู่
จั่งว่า นั่นล่ะ
สี่สาม
บัดนี้โทรให้ลูกสาวซื้อแม่นบ่ โทรให้ลูกสาวซื้อก็ซื้อสี่สามไว้แหน่เด้อ
อืม
มันก็ฝันว่าได้กินเนื้อกินหยังเบิดคืน
นั่น
เออ
แล้วก็ไปรำว่าซั้นแล้วมีผู้หญิงเอิ้นมาบอกว่าแม่กับลูกนี่จองตัวแล้วเด้อ
อืม
มารำให้แหน่มื้อบวงสรวง มันว่าน่ะ
ครับ
อืม
อยู่หนองน้ำเก่าเก่าทั้งที่บ่เคยเว้าสู่ฟังว่าไปไสมานั่นแหมนั่นล่ะ
อืม ค่ะ
เจ้าของ
อืม
บัดนี้
ก็เลยมักตัวนี้
มื้อนี้ก็มาสรุป
มักคักคักน่ะเน้นเน้นคือสี่สามหางเดียวโดดโดด
สี่สาม สามตัวเด้
ครับ
แม่น สามตัวสิเป็นทะเบียนรถ เจ็ดเก้าเจ็ด ที่ อั่น อ้ายผู้ตายซี้บอกว่า
เจ็ดเก้าเจ็ด
อย่าลืมรถเด้อ ป้ายทะเบียนหันป้าย
อืม
อ
แดงจึ่งครึ่ง มื้อืฝันว่าไปขายก๋วยเตี๋ยวหั้นน่ะ
ม ค่ะ
อืม
แต่ป้ายทะเบียนรถเจ้าของอีหลีเป็นป้ายสีขาว
อา
มันเก้าเจ็ดเก้า แต่ว่าในฝัน
อ๋อ ในฝันเด้
ในฝันน่ะมันเป็นเจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ด
แม่น ในฝันน่ะมันเป็นเจ็ดเก้าเจ็ด
อื ม ค่ะ
นั่นล่ะ
เท่านี้แม่นบ่งวดนี้
เท่านี้ แต่เอาเน้นเน้น้เลยคือสี่สาม
โอ สี่สาม เน้นเลยค่ะ
แม่น
เลขบ่หลายงวดนี้ซื้อง่ายนะคะ
หางเดียวพร้อม อือ ถิ้มล่างพร้อมพู้นแหล้ว
บ่วุ่นวายเลย
อืม
ล่างพร้อม
ถิ้มถิ้มล่างพร้อมเลย
เน้นล่าง
เน้นล่าง
อืม
สี่สาม
สี่สาม
กลับไปนำแหน่เด้อสามสี่
กลับไปพร้อมแม่น เพราะว่าอันนี้มันเป็นสี่สามนี่กับ
<chuckles> เออ
ที่เจ้าของมักแรงคือหนึ่งมันตรงกับอายุเจ้าของที่เจ้าของฝันได้ไป
อื
อืม
ขายของแม่นบ่ ก็
ม ค่ะ
ห่าลางคนก็ถาม เอฟ ซี ก็ถามว่าอายุเจ๊ดำเท่าใดแม่นบ่ ก็บ่เคยบอกอายุจักเทื่อ
แม่น ๆ
สี่สิบสาม มันผัดไปตรงกันกับปู่อั่น
อืม อืม
ปู่เพิ่นให้ ปู่ไอ้หนองโลงทางหนองคายไปบวงไป
อื
อืม
อันนั้นมื้อ มื้ออั่น
ม
หั้นน่ะ
ตรงกันเลย
เออมันเลยตรงกัน บัดทีนี้ตรงกันแล้วบ่แล้ว บัดมื้อคืนบัดมาฝันว่าได้หอบเงินนั่นแหม นั่นล่ะเอ้า
อืม
สิบ่แม่นเลขตัวนี้บ่ ก็เลยว่าจั่งซี้ สี่สามหางเดียว
อืม
ก็สิว่าจั่งซั้นเหลียวลงไปข้างล่างแหม
อืม
อืม
ต้นไม้หั้นน่ะ ต้นไม้ใหญ่เป็นต้นไทรใหญ่คือจั่งต้นไม้อยู่ในวัดเรานี่บักใหญ่หั้นน่ะ
อืม
ไปทางใดก็มีแต่ป่าหม่นไป หม่นคักหม่นแหน่ แต่ว่าเหลียวไปผัดรากไม้ อั่น อั่น ซุมรากอะเหลียวไปผัดบ่ถึงพื้นนั่นแหม
อื
เจ้าของก็เลยว่า เอ้า
ม
รากไม้อิหยังมันคือบ่ถึงพื้น แต่ว่าหาก อั่น มีแต่ผุมีแต่พังหั้นน่ะ มีผู้ชายสองคนบอกว่าระวังหั้นแหม
อืม
เอิ้นบอกหั้นน่ะ
อืม
อยู่ข้างต้นไม้ใหญ่
รากไม้เมืองผี
เออบ่ถึงพื้นแหม
บ่ถึงพื้น เมืองผีเท่านั้นแหล้ว อันลอยลอยได้
เออ
รากไม้เมืองผีอืม
มันเป็นจั่งใดซั้นดอก แต่เจ้าของเหยียบก็ยังบ่ถึงพื้นนั่นแหมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอ้า
ว่าซั้นว่า
เจ้าคือบ่ถึงพื้นบาดนี้
<laughs> แต่ว่าตอนนี้ถึงอยู่เด้อ
<laughs>
โอ๊ยโอ๊ย ว่าซั้นว่าหักลงไปเออ
เจ๊ดำก็บ่ถึงพื้นคือกัน พี่น้อง
ในความฝันนั่นน่ะเหยียบบ่ถึงพื้น
เออ คือจั่งลอยเอานี่เนาะอื
หั้นล่ะ คือจั่งเออ คือจั่งว่ารากไม้มัน
อ
คือจั่งเราขึ้นต้นไม้ใหญ่แล้วเหลียวลงมาจั่งซี้แหม หั้นล่ะ
อืม
ก็เลยเน้นใส่สี่สาม อันนี้เป็น
ได้มาโชว์เบิ่งแหน่เจ้
อันนี้อันนี้เลขปู่เด้อนี่ นี่
มันคืออะไรครับนั่นน่ะ
เอาคือเป็นจั่งซั้น
นี่ อันปู่เพิ่นอยากได้ ปู่หนองลงเพิ่นอยากได้
เดี๋ยวเดี๋ยวดีๆนะครับ
วาดมื้อแรกเลยหั้นน่ะ คุ้มสิวาดแต่ในรถนั่นน่ะ
อืม
มันคืออะไรนิ้วมือเหรอครับน่ะ
มันคืออิหยัง
อันนี้เป็นหัววาดบ่เป็นแต่อยากวาด
หัว หัวอะไร
หัวอิหยังยาย
หัวพญานา
โ
<chuckles>
ค เบิ่งให้เป็น
อ๊ย
โอ้ย
วาดบ่เป็นแต่อยาก อยากวาด
อันนี้คือเจ๊
ผม
ข้อยก็ตกใจ
เจ๊วาดหรือใครวาด
ผมนึกว่านิ้ว
เบิดข้อยว่าแม่น
จินตนาการ
มือ <chuckles>
จินตนาการเอา
ข้อยนึกว่าแม่นนิ้วมือขึ้นจั่งซี้
ขออภัยขออภัย
บ่
โอ้
ไอ้นั้นไอ้นั่นคือ
ย
อันนี้พญานาคเก้าเศียร
พญานาคเก้าเศียร
พญานาค
นี่นี่ตรงนี้
ใช่ไอ้นั่นจะมีเป็น
โอ๊ย
อันนี้อันนี้เป็นพระพุทธรูปอันนี้เป็นหาง
พระพุทธพระพุทธรูป แล้วก็ปางนาคปลกอ่ะเก้าเศียร
ปางนาคปก เนี่ย
อืม
อันนี้เป็นหางเพิ่นขมวดรองแท่นพระพุทธ
โอ้อันนี้
เป็นแท่น
รูป
อันนี้ก็คือเป็น
ตั้งพระพุทธรูป
เออ
รูปพญานาคนะครับ
อืม
แม่นเจ๊ดำวาดบ่เป็นก็เลยได้ส่ำนี้ล่ะ
เอฟ ซี ครับ ผมตอนแรกผมคิดว่าเป็นนิ้วมือ
อ๋อตกใจเบิดพี่น้อง
อันขึ้นมานี่คือหัวเพิ่น
ไอ้นี่
อื
นี่นี่หัวขึ้นทาง
ม
ทางขึ้นน่ะแม่นนึกออกบ่
ทางขึ้นจากหนอง
ค่ะ
โอ
น้ำ
อันข้างหลังเป็นคลื่น้นี่คือน้ำ
ครับ
อืม
ขนาดจิน จินตนาการได้ส่ำนี้แต่
เจ๊ดำจบ
อื
ว่าใน
ปริญญาโท
แต่ว่าในฝันน่ะเห็น
ม
<chuckles>
เบิดว่าเพิ่นสิเอาสีใดสีใด
เออ
จั่งซี้กูก็บ่เอาเนี่ย
ครับ
เก้าเศียรแบบนี้กูก็บ่เอา กูต้องเอาผงาดจั่งซี้หั้นนะ
อืม
โอ้ ถ้าไม่รู้นี่ก็คือคิดว่าต้นมะพร้าว
อืมฝันฝันแม่นบ่
แม่น
เหรอครับนี่
ค่ะ
เฮ้ย ได้ส่ำนี้มันเจ๋งแล้วนี่
โอ
เอา เอาแผ่น แผ่น
้
อัน
<laughs> นี่อันนี้
เห็นมีเลขสามตัวนำ
มา นี่มานี่นี่
เออเอา
อืม
นี่นี่
มาสรุปตัวเลขกัน
เอาสาม
เอาเอาเอาชุด
ครับผม
เอาสามชุด
เต็มมาโลดนี่มา
อ่า ชุดเต็มไหน
เต็ม
นี่เอานี่ นี่เอา
เอามีชุดเต็มด้วย
อืมเอามีชุดเต็มเลย
แม่นนี่ล่ะนี่ไอ้บ่าวตัดให้เรียบร้อยนี่
มีดาว ดาวคืออะไรครับน่ะ
โอ้ตัดให้พร้อม
ให้ห้าดาว
พิเศษ
โอ้โหเอาเอาเอา
พิเศษเด้อ เน้นตัวนี้เด้อ
โอ้ สี่สามพิเศษเลยค่ะ
แม่นเน้นเลยเด้อ
เจ๊ดำไม่ซื้อนะวันนี้ไม่
หันมา
บ่ซื้อ
พี่บ่าวไม่ซื้อ
ทางนี้นะครับ
เจ๊ดำบ่ซื้อเลขเด้อ
อืม
บอกปู่ว่าสิบ่ซื้อเลข ให้ เอฟ ซี ซื้อ
อ
เพิ่นจะได้
อืม
ืม
มีได้ร่วมบุญนำ
เพื่อ
ปัญหาเพิ่นสร้างหม้องนี้เนาะหม้องที่
คันซื้อย้านมันบ่เข้าว่าซั้นเถาะ
มือ
แม่น
อ
ออกอย่าบังดาว
ย้านย้านซื้อแล้วมันบ่เข้า
ืม
เจ๊ดำก็เลยบ่ซื้อ
ค่ะ
งวดนี้ขอบ่ซื้อบอกปู่น่ะ
อืม
ค่ะ งวดนี้โค้งสุดท้ายไปเลยนะคะ
นั่นล่ะ แม่นโค้งสุดท้ายไปเลย เบิดแค้นๆแล้วมีส่ำนี้ล่ะ
อืม แคนๆ
เนี่ย
เบิดแล้วบ่มีอีกเนาะค่ะเนาะ
เบิดแล้วบ่มีแล้ว
ทางเจ๊ดำนะครับ
สำหรับ ชอบค่อยตามเนาะค่ะ ไม่ชอบก็ผ่าน
อือฮึ
เจ๊ดำเป็นแนวทางอันนี้
อีกสักรอบนะครับเจ๊
เพิ่นแบ่งปันคือฝันได้ฝันดี
เออ
แม่นค่ะ
ก็อยากบอกเพราะฝันคักแรงงวดนี้เนาะค่ะ
อ่าแคปหน้าจอไว้นะครับ
เอามักตัวไหนก็เราสามารถเลือกเอาตัวเราชอบได้นะคะ อันนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ
แม่น เป็นความฝันเจ๊ดำเด้อนี่ แต่ว่าอันนี้นี่ปู่เพิ่นมาบอกนี่ แล้วมันฝันตรงกับอายุเจ้าของ
ครับผม เป็นแนวทางเนาะ
อืม
ครับ